คนเราทุกคนล้วนแต่มีเจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น แม้แต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ทรงมีเจ้ากรรมนายเวรเช่นกัน อาทิ พระเทวทัตที่ผูกอาฆาตพระองค์ มาตั้งแต่อดีตเมื่อครั้งเสวยชาติ เป็นพ่อค้าพาณิชย์ด้วยกัน และผูกอาฆาตมาตลอด จนถึงชาติปัจจุบัน ถึงกับวางแผนลอบปลงพระชนม์หลายครั้ง หรือที่ทรงประชวรด้วยโรคลงพระโลหิต หรือถ่ายเป็นเลือด ก่อนเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ก็เพราะเวรกรรมที่ทรงเคยเป็นหมอแล้ววางยาคนไข้ ที่โกงค่ารักษา จนเขาถ่ายเป็นเลือดตาย ชีวิตที่ถูกเจ้ากรรมนายเวรสาปแช่ง อาฆาต ก็ไม่ต่างจากการถูกปาด้วยของเน่าเหม็น ทำให้ชีวิตแปดเปื้อนสกปรก หม่นหมองไม่ผ่องใส หมดสง่าราศี มีตำหนิ มีอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิต เป็นไปได้ว่าผู้ที่ถูกฆ่าอย่างโหดร้ายทารุณ เด็กทารกที่ถูกแม่ทอดทิ้ง หรือถูกฆ่า ทำแท้ง อาจเป็นผลจากการที่เขาเคยกระทำกรรมเช่นนั้นกับคนอื่นมาก่อน จึงถูกเจ้ากรรมนายเวรสาปแช่ง ให้ได้รับผลกรรมในลักษณะเดียวกัน คนที่ถูกไฟไหม้บ้าน ถูกพายุถล่ม ถูกน้ำป่าไหลท่วมบ้าน ประสบแผ่นดินไหว เขาอาจเคยทำลายบ้านเรือน หรือที่อยู่อาศัยของผู้อื่นมาก่อน เช่น อาจเคยเล่นสนุก จุดไฟเผาป่า ทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์ เคยขุดทำลายจอมปลวก สาดน้ำ รดรังมด เป็นต้น เป็นเหตุให้เขาโกรธแค้น และสาปแช่งให้ประสบเหตุคล้ายคลึงกัน บางคนอาจเคยโกหกหลอกลวงเอาทรัพย์สินของคนอื่น ชาตินี้จึงถูกเจ้ากรรมนายเวรตามเอาคืน ทำให้ถูกโกงจนล้มละลาย ทำกิจการอันใดก็เจ๊ง หรือบางคนเป็นชู้กับลูกเมียคนอื่น ทำครอบครัวเขาแตกแยก จึงถูกเขาสาปแช่งให้ครอบครัวแตกแยก อกหัก รักคุด แฟนนอกใจ หรือสามีมีเมียน้อยในชาตินี้ บางคนถูกสาปแช่งให้ต้องเป็นโรคร้ายแรงที่ไม่สามารถรักษาหายได้ หรือบางคนก็ถูกสาปแช่งให้ต้องเป็นโรคประหลาด ต้องทนทุกข์ทรมาน ว่ากันว่าเจ้ากรรมนายเวรที่มีความอาฆาตแค้นรุนแรง มักจะอธิษฐานให้ได้เกิด เป็นลูกเป็นหลานของผู้ที่ตนเกลียดชัง เพื่อที่จะได้สร้างความทุกข์ ความชิบหายแก่ผู้นั้นอย่างสาสมใจ เพราะไม่มีสิ่งใดจะสร้างความทุกข์ให้กับผู้คนได้มากเท่ากับสิ่งที่รัก โดยเฉพาะลูก พ่อแม่ท่านใดที่มีลูกกระทำตัวชั่วช้า สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจอยู่เสมอ ว่ากล่าวตักเตือนไม่ฟัง ให้รู้ไว้เถอะว่า นั่นคือเจ้ากรรมนายเวรของตน คนส่วนใหญ่มักมองเจ้ากรรมนายเวรเป็นผู้ร้าย คอยทำลายความสุข ที่จริงแล้วเจ้ากรรมนายเวรเป็นผู้ที่ถูกกระทำก่อน และพร้อมให้อภัยแก่ผู้ที่สำนึกผิด แน่นอนว่าเจ้ากรรมนายเวรบางคนอาจจะใจแข็งไม่ยอมให้อภัยง่ายๆ แต่เราต้องไม่ลืมว่าเหตุที่เขาไม่ให้อภัยง่ายๆนั้น เป็นเพราะเราเคยสร้างความเจ็บแค้นแก่เขาเอาไว้มากมายนั่นเอง